อิงฟ้าเล่าเหตุการณ์แฟนคลับกรีดแขนเลือดอาบในงาน รู้สาเหตุอึ้งอีก สืบเนื่องจากอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้โพสต์บอกว่าขอบคุณทุกๆคนที่เป็นห่วง และพี่ฟ้าก็เป็นห่วงแฟนคลับที่มาหน้างานเหมือนกัน และหวังว่าจะไม่มีเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก ต้องมีสติเยอะๆนะสำหรับคนที่อยากรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนี้ ไว้พรุ่งนี้จะไลฟ์และเล่าให้ฟัง เป็นอุทาหรณ์ take care ทุกคนพักผ่อนรักนะ ล่าสุดสาวอิงฟ้าได้ไลฟ์สดแล้วค่ะ โดยมีการเล่าเหตุการณ์ข้างต้นว่า มีงานมาบอกว่ามีแฟนคลับพี่ฟ้าคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไม่ยอมออกจากห้องน้ำพูดแต่ว่าจะเจอพี่ฟ้าให้ได้ เหมือนน้อยใจที่มาทุกครั้งที่ไม่เคยได้ถ่ายรูป ทีมงานก็มาบอกให้พี่ฟ้าออกไปคุยกับตำรวจก็ออกไปคุย บอกกับทางแอดมินพี่ๆทีมงานว่าให้แฟนคลับที่มาในวันนี้กลับบ้านไปก่อน เราก็กลัวมีแต่ข่าวคนไม่ค่อยจะดี มันน่ากลัว ให้พี่ฟ้าคุยกับตำรวจที ตำรวจมีกระบวนการไกล่เกลี่ยต่างๆ น้องคนนี้จะคุยกับพี่ฟ้าให้ได้ ก็เลยโทรไป ตอนแรกจะ FaceTime ไม่เอาดีกว่า ถามว่าทำไมทำแบบนี้ เขาก็บอกว่าอยากเจอพี่ฟ้า ถามว่ามาจากไหน มาจากต่างจังหวัดหรือเปล่า ทำไมตอนเขาคุยกัน ก่อนพี่ฟ้าไปไลฟ์ทำไมไม่ออกมา ก็คุยแล้วเหมือนคนไม่มีสติ เหตุการณ์เริ่มหนักขึ้นถึงขั้นกรีดมือตัวเอง เลือดไหลออกมา คนข้างนอกก็เห็นคนที่ตกใจที่สุดคือพี่สัน เขาอยู่ในห้องน้ำต้องดูสถานการณ์ เครียดไม่มีสติ มีแต่คำถามที่ว่าทำไมต้องทำขนาดนี้ ทุกคนตกใจ ท้ายที่สุดก็คือต้องบุกเข้าไปพาน้องไปสถานีตำรวจ รอญาติมารับ ถ้าญาติไม่มาก็ไม่ได้ปล่อยตัว ไม่ดีใจเลยนะ ที่มีคนรักเราขนาดนี้